ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะวันนี้ใกล้อีกแล้วเนาะใกล้วันพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับ
คือวันเสาร์อาทิตย์หยุดอีกแล้วใช่ไหม
ก็คือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดแล้วครับแล้วก็วันนี้รู้ผมรู้สึกว่าพี่ก้องเดือนนี้ผ่านไปไวมากเลยเนาะ
โอ้ ค่ะ เร็วมากเพราะว่ามันมีช่วงสงกรานต์ยาวไงคุณ
ใช่ฮะ
หยุดวันจักรีก็สงกรานต์ต่อยาวเลยอืม
โอ้โหยาวๆเลยนะครับถือว่าทุกคนได้พักผ่อนกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ครับมาอัปเดตหน่อยครับแน่นอนครับทุกคนครับช่วงนี้ก็ใกล้กับกับช่วงเลือกตั้งแล้วพี่ก้อง
อ่ะ ค่ะ
นะครับโอ้โหการเมืองผมบอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากจริงๆครับแล้วก็แน่นอนครับการเมืองคู่กับหมอดูอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยพี่ก้อง
อ่า อ่ะ ว่าไงคะคุณ
ก็คือใกล้การเลือกตั้งนะครับทุกครั้งครับก็จะมี
เออ
เราอาจารย์หมอดูก็จะมาทำนายทายทักกันครับว่าใครจะมีแนวโน้มได้ใครจะเป็นอย่างไรดวงนี้ยังไง
เออ อ่ะเล่าเลยอาจารย์อาจารย์โอเล่เขาว่าไงคะ
ซึ่งอาจารย์โอเล่นะฮะวันนี้ครับก็คืออาจารย์ได้ออกมาว่าก็คือได้ตรวจนะครับดวงชะตาในทางโหราศาสตร์นะครับวิเคราะห์การเมืองไทยครับแนวโน้มการเข้าวินสู่สภาจะเป็นค่ายไหนพรรคไหนครับพี่ก้อง
อืม อืม อ่าอาจารย์บอกว่าไงบ้าง
ซึ่งอาจารย์ อาจารย์บอกว่านะครับว่าต้องจับตาเลยนะคือการพลิกผันในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมนะอาจารย์บอกว่าคนที่ไม่เคยมีบทบาท
อืม อ่า โอ้ อ่า
อาจจะกลับมามีบทบาทคนที่คนไม่เคยมองเห็นอาจจะกลับมาคนที่มองเห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง
อ่า โอ้โห คาดไม่ถึงพูดง่ายว่าคนที่คาดไม่ถึงจะเข้ามาตอนนี้มาเข้าวินตอนนี้ตายเออ
ใช่ใช่ครับก็มาลุ้นกันครับแต่ว่าอาจารย์ก็ได้บอกไว้แล้วครับจริงๆแล้วก็คือเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็คือยักษินีทรงเสื้อเอ่อยักษินีทรงเสือนะไม่ทรงเสื้อนะฮะทรงเสือนะครับยักษินีทรงเสือก็คือปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงใครที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง
อ่า อืม เออเออ อืม อ่า
แต่ว่าปีนี้นะครับเป็นกระต่ายนะครับทางนักษัตริย์คือเทพธิดาทรงกระต่ายก็คือผู้หญิงเนี่ยจะโดดเด่น
อืม โอ
อ่า
้
และผู้หญิงเนี่ยก็คือนอกจากโดดเด่นแล้วก็คือแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าจะโดดเด่นแล้วก็
ประสบความสำเร็จทางการเมือง
ประสบความสำเร็จใช่ครับเพราะว่า
อืม
กระต่ายเนี่ยหมายถึงพระจันทร์ด้วยพระจันทร์คือความโดดเด่น
ไม่ผู้หญิงนี่มีหลายคนนะผู้หญิงอายุเยอะหรือผู้หญิงอายุน้อย
นั่นน่ะสิอาจารย์
ต้องดูว่าจะองค์
อาจารย์โอเล่ต้องไอ้นี่
ใครกันแน่ที่อายุน้อยหรืออายุเยอะ
ใช่ครับ
เทพธิดาองค์ไหนที่จะมาองค์เยอะหรือองค์น้อยเดี๋ยวก็รู้กันค่ะอ่ะใกล้วันที่สิบสี่พฤษภาคมก็เลือกตั้งแล้ว
นะ ครับผม
นะคะก็รอดูก็หลายอาจารย์ก็ดูกันไปเรื่อยๆแหละบางอาจารย์ก็บอกคนนั้นมาเจ้าคนนี้แล้วแต่หมอ
ครับ ครับ
แล้วแต่คำทายพยากรณ์ก็ไปดูกัน
แต่ว่า มันถือเป็นเสน่ห์เลยเนาะพี่ก้องเนาะเพราะมันถือเป็นเสน่ห์กับช่วงเลือกตั้งก็จะมีการการออกมาพูดเรื่องประมาณนี้เราก็จะได้ลุ้นว่าเป็นใคร้ทำให้รู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ โอ เสน่ห์เหรอคะ
เสน่ห์เสน่ห์ <laughs> เสน่ห์
โอ้เป็นเสน่ห์เออเห็นด้วยค่ะได้เห็นด้วยค่ะก็เป็นเสน่ห์จริงก็ต้องดูสิบสี่พฤษภาก็ไม่ใช่เลือกตั้งกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็เลือกเลือกเลยค่ะสิ่งที่คุณอยากเลือกก็เลือกกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
เลือกเลยค่ะ
ครับแต่ว่า
ก็เลือกอย่างเดียวขอให้ประเทศชาติเจริญขึ้นก็แล้วกันธุรกิจเจริญรุ่งเรืองกันจริงไหมคะคุณหมอ
นะ ใช่ฮะใช่ฮะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปเลือกใกล้เลือกตั้งครับสามารถเลือกใครเลือกได้เลยครับแต่ว่าสิ่งนี้ครับทุกคนต้องเลือกนะครับนั่นก็คือใครที่เป็นสายแอปพลิเคชันครับต้องมาทางนี้เลยครับกับ
อ่า
Mirror Pop นั่นเองครับได้เสิร์ฟคอนเทนต์สุด Exclusive ครับกับความฟินบนแพลตฟอร์มออนไลน์อัน ดับหนึ่งสายไอดอลและแฟนดอมนั่นเองครับ
อ่า
กับ Mellow Pop Music ครับ แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งสายไอดอลและฝ่ายสายแฟนดอมนะครับ เปิดประสบการณ์การฟังเพลงออนไลน์ แล้วก็เต็มอิ่มด้วยคอนเทนต์สุด Exclusive ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยฮะ
อืม
ทั้ง Google Play Store และ App Store นั่นเองครับ พร้อมจัดส่งไอคอนนะครับ ยิ่งฟังยิ่งได้นะครับ ยังไงก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ
อืม
จะได้ไม่พลาดกิจกรรมความสนุกบันเทิงของ Mellow Pop นั่นเองครับ
อ่าแล้ว
ครับผมนะครับ ตอนนี้กลับมาสู่เบรกสามแล้วครับพี่ก้องครับ
ค่ะ
ครับผมเบรกสามเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องตั้งใจฟังเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ครับเรามีโครงการดีๆนะครับซึ่งมีธีมว่าอินฟลูเอนเซอร์กู้ชาตินั่นเองครับนะฮะบอกเลยครับว่าโครงการนี้ดีๆแบบไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต้อนรับนะครับน้องออมน้องเหมยและคุณหมอภูดิตสุรประสิทธิ์จากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ คุณหมอจากโรงพยาบาลไหนนะคะ
โรงพยาบาลผิวหนังอโศกครับ
โอ้ดังมากโรงพยาบาลนี้อ่าอ่าอ่า
ดังมากครับหลายคนรู้จักครับแต่ว่าโรงพยาบาลนี้นอกจากครับจะช่วยให้ทุกคนมีผิวพรรณที่ดีหรือว่าดูแลบุคลิกภาพแล้วครับแต่เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลครับที่แบ่งปันนะครับคืนสู่สังคมด้วยแต่ว่าแบ่งปันอย่างไรเราไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ
แกวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การไปโรงพยาบาลผิวหนังอโศกเอาจริงป้าเราเป็นสิวมานานมาก ตั้งแต่สมัยมัธยมเลย แต่มีเพื่อนแนะนำมาว่า เมื่อก่อนเพื่อนก็เคยเป็นสิวหนักมาก แต่พอได้ไปรักษากับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกหน้าก็เริ่มใสขึ้นปัจจุบันคือแทบไม่มีสิวสักเม็ดเลย
ขึ้น
เราก็เลยเออตัดสินใจไปดีกว่า ที่นี่นะคะก็ให้บริการด้านผิวหนังและความงามครบวงจร โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาถึงคิวเรา คุณหมอคือเป็นกันเองมาก สังเกตและวิเคราะห์ผิวหน้าเราหาสาเหตุว่าทำไมสิวถึงขึ้น คุณหมอคือตรวจอย่างละเอียดมาก คุณหมอได้บอกว่าที่เราเนี่ยสิวขึ้นไม่หายสักที เพราะว่าเราคือใช้ครีมหลายตัวมากยังใช้เครื่องสำอางทุกวัน
และ
คุณหมอเลยแนะนำว่าให้ลดใช้เครื่องสำอาง หยุดใช้ครีมหลายตัว จะได้รู้ว่าเราแพ้ครีมตัวไหน คุณหมอจึงแนะนำว่าให้ไปกดสิว เพราะว่าเรามีสิวอุดตันมาก และคุณหมอยังได้นำสิวบนใบหน้าของเราไปตรวจแก เอาจริงป้านี่คือแบบเอาสิวจากหน้าของเราไปตรวจและวิเคราะห์กันตรงนั้นเลยว่าอะไรทำให้เราเกิดสิว คือจึ้งมากแม่ พอเราไปกดสิวเสร็จก็ไปรับยา
ได้มาเป็นยาฆ่าเชื้อ
ยาแต้มสิว และเจลล้างหน้า Special Life Hospital by Specialist ดูแลรักษาให้ปลอดภัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรงพยาบาลผิวหนังอโศกให้คำปรึกษาและการดูแลที่ดีมาก
อ่ะ
โอ้อ่าแล้วตอนนี้ครับคนในคลิปก็คือน้องออมกับน้องเหมยน้องเหมยใช่ไหมฮะมิหน้าไม่แปลกใจเลยพี่ก้องให้มองนี่คือผิวดีกันมากเลยผิวดีกันมากเลย
เออเออ เออ ดีมากเลย น้องออมเนี่ยเป็นคนออกหน้าในการพูดน้องเหมยเนี่ย
เป็นคนถ่ายภาพ
เหมยเป็นคนถ่ายภาพเขาทำคู่กัน
เป็นคนถ่ายภาพใช่ไหม อ๋อ
อ่ะถามเลย
ถามเลยน้องออมจริงๆแล้วเข้าไปเนี่ยคือน้องออมเป็นคนไข้หรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ คุณหมอนะคะ เป็นผู้สนับสนุนของโครงการอินฟลูเอนเซอร์กู้ชาติค่ะ
อื
อ๋อโ
ใช่ค่ะ
ม
ครงการนี้โครงการนี้คือโครงการอะไรครับจริงๆตอนแรกผมนึกว่าคุณหมอวันนี้คือจะมาแบ่งปันหรือว่ามาบอกเทคนิคการรักษาแต่ว่าวันนี้คุณหมอจะมาแบ่งปันให้สังคม
อ่า
คือคืออะไรครับการแบ่งปันให้สังคมครับคุณหมอครับ
ครับก็คือว่าทางโรงพยาบาลผิวหนังอโศกอะครับได้มีโอกาสเข้าร่วมกับโครงการ
อืม
Live Learn and Earn ในการให้สนับสนุนสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับหรือส
อ
ครับ
จลเนี่ย
ืม
ในการให้น้องๆเข้าร่วม
อ๋อ
อืม
อบรมในโครงการคอร์สอินฟลูเอนเซอร์กู้ชาติครับซึ่งโครงการ
เออ
อืม
นี้เป็นโครงการคอร์สอบรมดีๆทำให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
อ๋
จริงเหรอ
ในการเข้าร่วมโครงการ
คือไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ
แต่ว่ามีรายได้ระหว่างเรียนด้วยใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยว
ใช่
อืม
น้องออมช่วยบอกหน่อยว่าในบรรยากาศในการอบรมเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
การสอนสนุกสนานมากค่ะ
อืม
มีโค้ชจากระดับประเทศระดับอาเซียนมาช่วยสอนคือแบบสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ
อืม
ครับผมน้องเหมยครับบรรยากาศการเรียนเป็นไงบ้าง
บรรยากาศสนุกมากเลยค่ะ มีหลายกิจกรรมมากๆเลยค่ะ
อืม
อืมอย่างที่บอกไปพี่ก้องโรงพยาบาลผิวหนังอโศกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่โอ้โหได้ยินชื่อมานานมากแล้ว
มีดังเขาดังเขามีสี่สาขา
แล้วก็ดังมากคุณผู้ชมนะฮะแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังรวมถึงเส้นผม
อืม เออ
ต้องไปรักษาที่นี่เลยดีมากจริงเดี๋ยวถามคุณหมอนิดนึงว่าโรงพยาบาลเนี่ยรักมีอะไรที่นิยมมากนะครับในการรักษานะครับ
เออ
แล้วก็อ่าเรียกว่า
ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมากี่ปีแล้วครับคุณหมอครับ
เออ
อืมครับก็โรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับของเราเนี่ยเปิดให้บริการมากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วครับโดยที่ทางหมอของเราเนี่ยก็มีประสบการณ์อยู่ในสมาคมแพทย์ผิวหนังแล้วก็หมอผิวหนังมากว่า
โอ้โห
สามสิบ ปีครับ
โอ
ดำเนิน้การและดูแลให้การรักษาโดยหมอผิวหนังเฉพาะทาง
อ
อ
ครับโด
ื
ืม
ม
ยที่เราเนี่ยมีทั้งหมด สาม สาขาครับตอนนี้
สามสามสาขา
ใช่ครับ
เอาไม่ใช่สี่เหรอ
สาม
เดี๋ยวจะมีสาขาที่สี่เร็วๆนี้
อ
อ่ามี่
ครับ
า
สามสาขาค่ะอ่าต่อ
ครับก็ในสาขาแรกเนี่ยอยู่ที่อโศกก็เลยชื่อโรงพยาบาลผิวหนังอโศก
ผิวหนังอโศก
ครับ
ใช่ครับสาขาที่สองเนี่ยชื่ออโศกแต่อยู่ปิ่นเกล้าครับ
อืม อ
อืม
ื
ครับสาขาที่สามชื่ออโศกเหมือนกันแต่อยู่ที่เอ่ออุดรธานีเลยครับ
ม อ๋อ
อืม ครับผม และคุณหมอครับบริการที่ได้รับความนิยมนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ครับคือต้องแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นในเรื่องของโรคผิวหนังกลุ่ม
อืม
อืม
ที่สองเนี่ยเป็นในเรื่องของความสวยความงามครับแล้ว
อ
อ๋อื
ม
ก็ในกลุ่มที่สามคือโรคหนังศีรษะและเส้นผมครับ
อ๋อคือครบองค์เลยเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครบครบเลย
เกี่ยวกับผิวหนังเราคือครบหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ครบทุกอันเลยนะคุณหมอเนาะ
เรียกว่าหัวจดเท้าครับก็ขอเริ่มเกริ่นจากไอ้ตัวโรคผิวหนังเนี่ย
ครับ
ต้องเล่าว่าคนส่วนใหญ่เอ่อคนไข้ที่มารับบริการเนี่ยจะเป็นกลุ่มโรคภูมิแพ้ผิวหนังครับ
อืม อืม อืม
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยก็หลายๆครั้งเนี่ยคนไข้จะเข้าใจว่าเออพอเราแพ้แล้วเราหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยเราก็จะทนอยู่กับมันไปเรื่อยๆแต่ต้อง
เออ
อืม
เล่าว่าของที่เราเนี่ยนอกจากในเรื่องของการรักษาที่ได้มาตรฐานและดูแลโดยแพทย์ผิวหนังเนี่ยเรามีการช่วยคนไข้หาสาเหตุของการแพ้ต่างๆครับ
อืม อืม อืม
ทำให้เมื่อคนไข้เนี่ยเมื่อเจอสาเหตุเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงได้โอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำหรือต้องมารับบริการเนี่ยน้อยลงเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของบอกต่อให้มา
อืม
อ่
ครับ
ดูแลกันต่อครับ
าเออเออเออ
ครับคุณคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้ขึ้น คิว อาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อ่ามีปัญหาในเรื่องของผิวหนังนะครับ หรือว่าอยากปรึกษานะครับ หรือว่านี่ก็เรื่องเส้นผม
มา
สามารถสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลยครับ หรือว่านะครับโทรไปช่องทางติดต่อได้เลยครับ
อ่ะ อันแรกคือผิวหนัง
ครับ
ใช่ครับ
ต่อไม่มีต่อไหมคะ
อันที่สองเนี่ยในเรื่องความสวยความงามเนี่ยก็ในเรื่องของสิว
อืม
ฝ้าแล้วก็พวกริ้วรอยหย่อนคล้อยครับเพราะนั้นเรามีบริการครบครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์สารเติมเต็มโบท็อกซ์การร้อยไหมโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม ฝ้าสำคัญมากฝ้าหายาก
ใช่
ต้องไปหาคุณหมอเลย
<laughs> ยินดีต้อนรับเลยครับ
โรง โรงพยาบาลผิวหนังอโศกฝ้านะฝ้าสำคัญมากอ่ะ
ครับ
ครับผม
สาม
ครับแล้วก็สามในเรื่องของหนังศีรษะแล้วก็โรคเส้นผม
เออ
ครับ
โอ้อันนี้สำคัญมาก
ฮะ ใช่ครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมร่วงแต่ละคนสาเหตุต่างกันเพราะฉะนั้นที่เราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการหาสาเหตุก่อน
ใช่ครับ
อืม
ดูว่าเป็นกลุ่มที่ผ่าตัดปลูกผมอย่างเดียวหรือเปล่าหรือจริงๆใช้แค่ยาทาวิตามินก็เอาอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อ
คือผมร่วงนี่นะพอผมบางผมน้อยเนี่ยแก่ไปเลยหน้าแก่ไปเลยถ้ามีผมยังไงก็ยังดูวัยรุ่นอยู่ฉะนั้นสำคัญมากคือต้องรีบรักษาแต่เนิ่นๆดูแลเนิ่นๆนะคุณหมอเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังจากที่คุยกับคุณหมอผมรู้สึกว่าโรงพยาบาลผิวหนังอโศกเนี่ยก็คือเราไม่ได้แบบคือรักษาอย่างเดียว
อืม
คือเราจะหาสาเหตุ
อืม
เพื่อที่รักษาเสร็จปุ๊บป้องกันการเกิดซ้ำอีกครั้งด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้พี่ก้องรู้สึกเห็นหน้าคุณหมอไหมฮะหน้า
เออใส
อืม
หน้าคุณหมอใสมาก
มาก เออเออ
ขอบคุณครับ
คุณหมอวันนี้นะครับนอกจากจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเมื่อกี้ได้พูดคุยกับคุณหมอนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วคุณหมอพูดว่าจริงๆแล้วมันมีหลาย
อืม
topic มากที่บางทีคนไข้เข้าใจผิดนะครับอาจจะคิดไปทางนู้นอาจจะคิดไปทางนี้มีมี
อืม
topic ไหนบ้างที่น่าสนใจว่าจริงๆแล้ว
เข้าใจผิด
เหตุเหตุผลจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้แต่
เออ
คนคนคุณผู้ชมหรือว่าคนไข้ส่วนมากจะเข้าใจผิดนะครับคุณหมอครับ
ครับก็อย่างแรกเลยครับในเรื่องของเรื่องผื่นแพ้ต่างๆเนี่ยฮะสำคัญก็คือในเรื่องของการหาสาเหตุแพ้ซึ่งบางครั้งมันไม่ใช่สาเหตุเดียวครับคนคน
อืม อืม
อืม
หนึ่งผื่นที่หน้าผื่นที่ตัวเนี่ยบางทีในรอบๆนั้นๆเนี่ยมัน
อืม
สามสี่ สาเหตุ เพราะนั้นเนี่ยการหาสาเหตุให้ได้ครอบคลุมที่สุดมันก็สำคัญเพื่อทำให้
อื ม
ครับ
โอกาสหลบหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดครับ
อื
สองก็คือในเรื่องของเรื่องเส้นผมเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆครั้งที่คนไข้ที่มาปรึกษาว่า
ม
สามสี่ ปีที่แล้วไปปลูกผมมาแต่ว่าไม่ได้ดูตั้งต้นจากสาเหตุว่าเขาเป็นกลุ่มที่ต้องทายากินยาต่อเลยกลายเป็นมาปลูกผมเสร็จเนี่ยไม่ได้ทายาต่อผมธรรมชาติเขาก็บางต่อก็เสียดายเลยต้องมาต้องเริ่มกู้กันใหม่
อ๋อ อ๋
อ
แบบนั้นด้วยครับ
ื
อก็ถือว่าจริงๆแล้วบางบางสิ่งเนี่ยเราไม่สามารถคิดเองได้หรือว่าอ่านรีวิวในเน็ตเท่านั้นนะครับเราต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวนะครับอยากปรับบุคลิกหรือว่าเสริมสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่ผิวจนถึงผมเลยนะฮะสามารถนะครับสแกน
ม อืม อืม
คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะหรือว่าโทรไปสาขาที่คุณผู้ชมใกล้บ้านได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาโสดนะครับศูนย์ สอง สอง สี่ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับส่วนสาขาปิ่นเกล้านะครับศูนย์ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สอง สอง สองนั่นเอง
สาขาอุดรล่ะ
สาขาอุดรคุณหมอฮะ add ไลน์ครับคุณผู้ชมครับสามารถ add ไลน์
add ไลน์แล้วถามดู
add ไลน์ได้เลยนะฮะสามารถไปถามได้เลยครับหรือว่าปรึกษาได้เลยครับแต่ว่าขอย้อนกลับมานิดนึงกับโครงการอินฟลูเอนเซอร์กู้ชาติคุณหมอครับโครงการนี้อย่างที่บอกไปครับว่าโรงพยาบาลผิวหนังอโศกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่คนไทยรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงมาใส่ใจในเรื่องของการแบ่งปันสู่สังคมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาที่คนไข้มารักษาตรงที่เราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออบางทีเขาไม่รู้ว่าบริการของเราเนี่ยมีครอบคลุมในตรงไหนบ้างแล้วทำให้เขาเสียโอกาสในการ
อืม อืม อืมอืม
อ๋อ
อืม
เข้าถึงนะฮะแล้วเราก็พบว่าในช่องทางปัจจุบันเนี่ยการที่มีการบอกต่อมีการ
ครับ
อืม
ที่เพื่อนบอกเพื่อนกันหรือคนรู้จักบอกต่อกันเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นวิธีบอกต่อที่ดีแล้วมันได้แสดงความจริงใจกันตรงนี้ด้วยเราก็เลยเห็น
อืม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 
ครับผม
ความสำคัญในการสนับสนุนตรงนี้ครับ
อ
ครับผมนะครับถือืว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆมากเลยครับไหนไหนๆวันนี้ครับใครที่นะครับอยากจะเข้าสู่อ่าเรียกว่าร่วมเข้าโครงการนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องออมกับน้องเหมยนะฮะเชิญชวนนิดนึงครับไหนบอกหนึ่งว่าในโครงการสนุกขนาดไหนแล้วก็มีรายได้ด้วยนะในระหว่างเรียนด้วยครับ
ม อืม อ่านเลย อ่ะ
ค่ะมากันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายังไม่กล้าหรืออยากจะริเริ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ
มีรายได้ด้วยไหมคะ
ครับ
มีรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีราย
ค่ะ
ครับ
ได้ด้วยฟรีด้วยใช่ไหม
ฟรีด้วยค่ะ
ถ้าได้คัดเลือกฟรี
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะครับออมออมครับ
ค่ะหนูก็ขอฝากโครงการโคอินฟลูเอนเซอร์กู้ชาติไว้นะคะ โครงการนี้สนุกมากค่ะ ได้ความรู้แล้วก็ช่วยสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
น
ครับผมนะฮะ
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ะ
สำหรับท่านใดครับที่อยากเข้าโครงการเอ่อการเข้าคอร์สอบรมนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถสแกน
อ่า
คิว อาร์ Code ครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับคือไม่เพียงแต่ให้คุณมีบุคลิกภาพที่ดียังได้ความรู้
อ่า
แล้วก็ได้ข่าวว่าโค้ชแต่ละคนที่มาสอนคือระดับประเทศและระดับ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอเชียด้วยนะและที่สำคัญทุกคนนะฮะโครงการนี้นะครับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับอยากจะแบ่งปันครับให้กับทุกคนจริงๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแถมยังให้เราได้มีความรู้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่ช่วยต่อสังคมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันนะครับที่มีการแบ่งปันที่ดีมากจริงๆ
อืม ให้คุณหมอฝากเลยดีกว่าฝากฝากโรงพยาบาลนิดนึงกับโครงการดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ทางโรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับให้บริการทั้งในส่วนของโรคทั้งความสวยความงามแล้วก็โรคเส้นผมนะครับนอกจากนี้เนี่ยในกลุ่มของน้องๆนักศึกษาที่สนใจอยากจะได้เติมเต็มความรู้ในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็สามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ แล้วก็เข้าร่วมโครงการกับทางเราได้ครับ
อ
ค่ะครับผมนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอมากๆเลยเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมครับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรึกษานะครับด้านความงามแล้วก็เส้นผมนะครับรวมถึงครับอยากเข้าสู่อ่าเรียกได้ว่าอยากเข้าคอร์สอบรมนะครับกับโครงการดีๆแบบนี้ครับไงก็อย่าลืมนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับ
ื ม เป็นเรื่องราวดีๆนะที่คุณหมอมอบให้ อ่า อืม อ่าก็อย่างที่ที่เบอร์ขึ้นนะคะเขาบอกว่ามีสามสาขา
ครับผม ครับผม
ก็รีบติดต่อกันนะคะลองดูและที่สำคัญเผื่อใครอยากจะเข้าโครงการนี้ชื่อโครงการ อินฟลูเอนเซอร์
Live Learn and Earn
ช่วยชาติ
อะไรนะฮะ
นะคะ
Live Learn and Earn ของโครงการ
อ๋อ
Influencer ช่วยชาติครับ
อ่ะขออีกทีขออีกทีชื่อโครงการ
อ๋อ
Live Learn and Earn ครับ
อ่ะของอ่าอันนี้ได้เลยนะก็ติดต่อไปได้เลยนะคะที่โครงการนี้ของโรงพยาบาลผิวหนังอโศกบอกก่อนถ้าได้เรื่องเนี่ยฟรี
ครับผม ครับผม
ได้อบคอร์สอบรมคอร์สฟรีแถมยังมีรายได้ด้วย
ใช่ครับ
คุ้มตรงนี้เลยนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอมากครับแล้วก็ขอขอบคุณครับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกมากๆเลยครับที่มาแชร์โครงการดีๆครับกับโครงการแบ่งปันดีๆแบบนี้นั่นเองครับโอเคครับวันนี้หมดเวลากับรายการก้องซดพชร์มูแล้วครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ถูกไหมคะ ขอบคุณหมอขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีคั่ะ
บ